สวัสดีครับ ผมแสวงบุญทองครับ อิสานสมาร์ท ชานัลมื้อนี้ สิมาสอนภาษาฮีบรู สิบห้าคำศัพท์เนาะครับเนาะ โดนแล้วครับที่บ่ได้พ้อกัน โอ้ยุ่งยากงานหลาย บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลยครับ คำแรกก็ดำนะครับ ดำ ดำ ดำนี่ก็แปลว่าเลือด เลือดเนาะครับเนาะ ดำ ดำนี่เลือดเนาะครับเนาะ คำที่สองก็เคชบอนครับผม เคชบอน เคชบอนนี่ก็คือบิลรายละเอียดนะครับ เวลาเราไปซื้อของอยู่เซเว่นที่เราเก็บบิลมันมานั่นน่ะเขาเคชบอนเนาะครับ ภาษายิวเนาะ เคชบอนก็บิลนั่นนะครับ คำที่สามก็หนวดเคราครับ ซากัน ซากันนี่แปลว่าหนวดแปลว่าเคราเนาะครับเนาะ ซากันแปลว่าเคราแปลว่าหนวด คำที่สี่ก็มัสเบนนะครับเนาะ มัสเบนนี่ก็น่ารำคาญครับน่ารำคาญ มัสเบน น่ารำคาญ มัสเบนครับน่ารำคาญ คำต่อมาก็กันกะลา กันกะลานี่คือเศรษฐเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์นะครับ เศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์กันกะลานะครับเนาะ กันกะลา คำต่อมาก็ ตักชีตีม ตักชีตีมก็คือเครื่องเพชรเครื่องพลอยนะครับ ตักชีตีม เครื่องเพชรนะครับ ตักชีตีม คำต่อมาก็ชา ชากิยะ เชเมตชากิยะเชเมตก็คือ พระอาทิตย์ตกดินครับชากิยะเชเมตก็พระอาทิตย์ตกดินนะครับเนาะพระอาทิตย์ตกดิน ลากวากลากวากนี่ก็คือลูกค้านะครับ ลูกค้า ลากวากนี่ก็ลูกค้านะครับเนาะ เมลุกลัก เมลุกลักนี่คือสกปรกเนาะครับเนาะสกปรกเมลุกลัก ชักมัด ชักมัดนี่ก็คือยัง หมากรุกเนาะครับหมากรุกที่เราเล่นกันเนี่ยชักมัด โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์นี่ก็ไพ่นะครับเนาะโป๊กเกอร์นี่ก็ไพ่ครับผม กาเดล กาเดล กาเดลนี่คือหัวรั้วครับรั้วที่ล้อมน้ำมักจับรั้ว นะครับกาเดลนะครับรั้วนะครับเนาะ มัสเมอร์กาสเมอร์กาสนี่คือศูนย์การค้าศูนย์กลางครับเมอร์กาสนะครับเนาะศูนย์กลางศูนย์การค้าครับ เกตนี่ไม่เห็นด้วยนะครับเนาะแปลว่า ฮิสนาเกตนี่ไม่เห็นด้วย ชีกาด ชีกาดนี่คือพุ่มไม้นะครับพุ่มไม้ชีกาดพุ่มไม้นะครับ เป็นอุ้มเป็นอุ้มอยู่ชีกาดพุ่มไม้นะครับเนาะ ชาลัดชาชาลัดชานี่คือจิ้งหรีดครับจิ้งหรีดครับผม ชาลัดชาจิ้งหรีด ครับผม มุดอัก มุดอักนี่ก็คืออารมณ์เสียครับอารมณ์เสียมุดอักนะครับเนาะ ดียู ดียูน ดียูนเนี่ยคือการอธิบายครับการอธิบายการบรรยายการอธิบายนะครับ ครับผม อันนี้ก็สิ สิบห้าคำศัพท์คือไกลๆอยู่แล้วครับสิ เกือบเกือบยี่สิบคำศัพท์เนาะครับที่ผมได้อธิบายในคลิปนี้เนาะครับเนาะ ให้ลอง ฝึกฝนเว้าแล้วก็นำไปแต่งประโยคเนาะครับเนาะให้ได้ประโยชน์สูงสุดครับ คลิปนี้คันได้ประโยชน์ได้ความรู้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับอิสานสมาร์ท ชานัล รีโตดคลามปามาบา